เปิดประวัติมิย่าทองเจือก่อนเจอกับประเด็นดราม่าเรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสของน้องมิย่าก็มาแรงเป็นอย่างมากตั้งแต่ประกาศคบหาดูใจกับอาชิ อชิรวัตติ์ก็เริ่มเดินขุดประวัติจนกลายเป็นประเด็นดราม่าประวัติความเป็นมาของเธอนั้นจะเป็นใครมาจากไหนไปชมกันเลยจ้า มิย่ามีชื่อจริงว่าพิชชาทองเจือเกิดวันที่ 28 มิถุนายน 2549 ปัจจุบันอายุ 16 ปี เป็นลูกสาวคนกลางของบ้านทองเจือ โดยมีคุณพ่อเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพีททองเจือ และคุณแม่เจงวิไลลักษณ์ มีพี่สาวคือเซย่าอายุ 18 ปี และโรเตอร์อายุ 14 ปี ซึ่งบ้านนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 5 คน ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่หน้าตาดีกันทั้งบ้าน ปัจจุบันมิย่ากำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์ มิย่าทองเจือสนใจทางด้านในวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเด็กๆ พอเจ้าตัวได้มีโอกาสตามคุณพ่อไปที่กองถ่ายอยู่บ่อยๆ ทั้งยังได้เรียนเต้นบัลเล่ต์มาตั้งแต่อายุ 5 ขวบ บวกกับความชื่นชอบศิลปินเกาหลีเป็นเดิมทุน ทำให้มีลีลาการเต้นที่หลากหลาย เคยผ่านการออดิชั่นเป็นศิลปินฝึกหัดที่ประเทศเกาหลีด้วย แต่ด้วยความที่ทางบ้านเป็นห่วงไม่อยากให้ลูกไปอยู่ไกลถึงต่างแดน ก็เลยไม่ได้ไป ทางนี้ทางด้านพ่อพีทก็เลยเห็นแววของลูกสาว เลยได้เปิดค่ายเพลงให้เพื่อให้ลูกสาวได้เดินตามหาความฝันของตัวเอง โดยมิย่าก็มีผลงานเพลงของตัวเองมาแล้วด้วยกัน2ซิงเกิล นอกจากเพลงแล้วนั้นมิย่ายังมีความสามารถในการเดินแบบ โดยเรียนการเดินแบบมาจากลูกหมีรัศมี นางแบบซูเปอร์โมเดลแถวหน้าในประเทศไทย นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีผลงานการเป็นนักแสดงอีกด้วย ได้เป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่อง 16 59 เดือดที่ฉายเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมา มิย่ามีหัวทางด้านธุรกิจ โดยเธอและพี่สาวอย่างเซย่าได้ทำธุรกิจสกินแคร์ร่วมกัน อีกทั้งยังมีธุรกิจกระโปรงแฟชั่น โดยมีคุณแม่เข้ามาช่วยในเรื่องนี้ด้วย ทำให้สามารถทำสิ่งที่ชอบได้หลากหลายอย่าง ประเด็นที่ทำเอาเป็นที่ฮือฮากันอยู่ไม่น้อย หลังจากที่ได้มีการเปิดเผยสถานะของมิย่าและอาชิ อชิรวัตติ์ที่ได้ออกมาเผยโมเมนต์ที่เรียกว่าแฟนได้แล้ว ก็ทำเอาเขินกันทั้งโซเชียล แต่หลังจากที่มีโมเมนต์เขินชวนฟินกันได้ไม่นาน ก็มีประเด็นดราม่าถาโถมเข้ามาหามิย่าไม่มีหยุด ไม่ว่าจะเป็นการที่อาชีและมิย่าคบกันโดยที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะ เนื่องจากมิย่าตอนนี้อายุ 16 ปีกำลังจะเข้าอายุ 17 ส่วนอาชีอายุ 20 ปี แม้อาชีจะบรรลุนิติภาวะแล้วแต่มิย่ายังไม่ถึง แต่ทางนี้ชาวเน็ตก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าเรื่องอายุไม่น่าจะเกี่ยว เนื่องจากไม่ต่างอะไรกับความรักในวัยเรียน แค่มิย่าชอบแต่งตัวดูโตกว่าก็เท่านั้น หลังจากที่โดนขุดเรื่องอายุกันแล้ว ต่อมาก็มีชาวเน็ตได้สงสัยในเรื่องการเข้าผับของมิย่าที่ได้มีภาพเจ้าตัวไปสังสรรค์กับครอบครัวในงานวันซูจูไนท์เอาท์โดยงานนี้ก็ได้กำหนดชัดเจนว่าห้ามอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้างาน แต่น้องมิย่าเข้างานได้จึงกลายเป็นที่จับตามอง รวมถึงมีประเด็นที่ภาพของน้องมิย่ากำลังขับรถบนท้องถนน ซึ่งใน MV จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นภาพที่กำลังขับรถสีชมพูอยู่บนท้องถนนทำให้คนมองว่าเป็นการส่งเสริมแก่เยาวชนหรือไม่เพราะใบขับขี่รถยนต์จะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่มิย่าอายุยังไม่ถึงทำให้ชาวเน็ตต่างลงความเห็นว่าเป็นเพราะลูกคนรวยหรือเปล่าก็เลยมีอิทธิพลทำอะไรก็ได้ เป็นกระแสได้ไม่นานล่าสุดทางพ่อพีททองเจือก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเรื่องเข้างานทาง organize ได้เป็นการเชิญครอบครัวไปเลยพาลูกสาวไปถ่ายรูปปกติน้องไม่ได้ดื่มกันอยู่แล้วเพราะพ่อแม่อยู่ในงานด้วยไม่ใช่เด็กๆไปเที่ยวกันเองส่วนเรื่องขับรถมันเป็นสนามสเก็ตบอร์ดเป็นพื้นที่ปิดไม่มีการจราจรมันคือการแสดงเรียกได้ว่ากว่าจะจบดราม่าของน้องมิย่าได้ทำเอาไม่ง่ายเลยทีเดียวแต่ปัจจุบันยังคงมีคนขุดดราม่าน้องอยู่เรื่อยๆงานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงต้องรอติดตามกันได้เลยจ้า